สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ยขายสินค้าได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณสร้างรายได้และสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจเนี่ยก็คือการเข้าใจลูกค้าของคุณ นอกจากคุณจะรู้ว่าลูกค้าของคุณเป็นใคร คุณยังจำเป็นจะต้องเข้าใจลูกค้าของคุณ ยิ่งคุณเข้าใจลูกค้าของคุณลึกเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย คุณจะยิ่งได้ผลลัพธ์มากขึ้นเท่านั้น คุณต้องเข้าใจลูกค้าของคุณได้ลึกมากกว่าคู่แข่งของคุณ คุณต้องสามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่คนที่จะซื้อสินค้าของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ในหัว อะไรคือความกังวล เรื่องอะไรที่ทำให้เขานอนไม่หลับ อะไรคือปัญหาของเขา อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ แล้วคุณก็หาสินค้าและบริการเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา ยิ่งคุณเข้าใจลูกค้าได้มากเท่าไหร่ การโฆษณาของคุณวิธีการขายวิธีการพูดการ present ของคุณเนี่ยก็จะยิ่งโดนใจลูกค้ามากขึ้นเท่านั้น และสุดท้ายมันจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้า และทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น จำไว้นะคะ คุณต้องมี commitment กับตัวเอง ที่จะเข้าใจลูกค้าให้ลึกมากที่สุด